นี่ทำไมจู่ๆเขาถึงร่างกายเป็นแบบนี้ได้ล่ะ นี่คุณมีอะไรกันกี่ครั้งต่อสัปดาห์กันแน่เนี่ย ก็ไม่มาก แค่ไม่กี่สิบครั้ง นี่มันสามารถฆ่าฉันได้เลยนะ นี่นำยาเม็ดนี้ไปละลายใส่น้ำให้เขากินซะ ฉันจะไม่ให้อภัยใครทั้งนั้น นี่ยาเสร็จแล้วลุกขึ้นมากินซะสิ อาหลินลุกขึ้นมากินยา นี่คือยาพิเศษของหมอเสี่ยวเชียวนะ เอาล่ะ อาหลินพักผ่อนก่อน ฉันจะไปเทน้ำให้คุณหนึ่งแก้ว นี่คุณเสี่ยว ฉันรู้ว่าพวกเขาทำไม่ดีต่อคุณ แต่ได้โปรดให้อภัยพวกเขาด้วย คุณอย่าฆ่าพวกเขาเลย คุณอย่ามาใช้ประโยชน์จากการเป็นคนป่วยของคุณ ฉันรู้ว่าเขาไม่บังคับคุณ คุณจะไม่ฆ่าพวกเราทั้งหมด ในท้ายที่สุด ตระกูลเจ้าของเราก็จะโทษคุณ นี่อย่าบอกนะว่าคุณไม่อยาก คุณกินยาไปแล้วนี่ในวันนี้ มันจะไม่ดีขึ้นได้ยังไง นี่คุณ นี่ อย่าชี้หน้ามาหาฉันนะ อาหลัน นี่เสี่ยวเกอร์ ทำไมคุณถึงทำแบบนั้นล่ะ นี่ฉันไม่ได้วางยาพิษนะ น่าจะเป็นภรรยาของเขานั่นแหละ แถมเธอยังใช้ว่าเป็นคดีฆาตกรรมอีกนะ นี่หลักฐานทั้งหมด มันพิสูจน์ว่าคุณฆ่า ฉันรู้ นี่อาจจะเป็นกับดัก โอ๊ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงกลับบ้านได้ เจ๊เหยา ยังจำได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เสี่ยวเกอร์ทำอะไรเธอหรือเปล่า นี่ แป๊บหนึ่งนะพี่เหยา เจอฉันได้ยังไง ฉันจำได้ว่า ไอ้หมอนั่นมันวางยาฉัน ฉันจำได้เลืองๆน่ะ ว่าโดนวางยา เขาทำร้ายฉัน อ้อ จำได้แล้ว พี่เสี่ยวเกอร์มาช่วยฉันไง ขอโทษ แย่แล้วคุณหนู เสี่ยวเกอร์โดนตำรวจจับตัวไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อน คุณคิดผิดแล้ว เขาไม่ได้เป็นคนทำนะ เสี่ยวเกอร์ ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ มันสายไปแล้ว นี่อย่าจับพี่เขยของฉันนะ เขาไม่ใช่คนไม่ดี เสี่ยวเกอร์ถูกสงสัยว่าเป็นฆาตกรในคดี ฉันต้องตรวจสอบ คุณรู้อะไรเกี่ยวกับสถานการณ์บ้างไหม เจียเหนียง นายไปกับฉันเพื่อ เป็นพยานได้ไหมว่าฉันไม่ได้ฆ่าใคร ฉันไม่รู้ นี่แก แกกำลังสมคบคิดกับคนนอกใช่ไหม ฉันเป็นพยานว่าพี่เขยของฉันไม่ได้ฆ่าใคร คุณเป็นฝ่ายของเขาคุณไม่สามารถให้ข้อมูลได้ คุณเจ้าได้โปรดปล่อยเขาด้วย ตอนนี้ถึงเวลาที่ต้องพาเขาไปแล้ว ไม่ ไม่ ฉันไม่ยอมให้คุณพาเขาไปหรอก ฉันจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีเขา ถ้าไม่อยู่ก็ตายไปซะ เธออยู่ต่อหน้าครอบครัวเธอ เธอตบฉัน ต่อหน้าครอบครัวเธอ เธอยังจะมาแสร้งทำเป็นเป็นห่วงฉันทำไม ไปให้พ้น นี่เสี่ยวเกอร์บอกฉันทีว่าคุณไม่ได้ทำมันใช่ไหม ฉันถูกล้อมกรอบ คุณสามารถดำเนินคดีสืบสวนได้เลยจากตระกูลเจ้า ซึ่งทุกคนเกี่ยวข้องกับฤดูกับคดีนี้ คุณไม่ต้องกังวลตราบใดที่คุณยังอยู่ในมือของฉัน ฉันจะไม่ปล่อยให้คุณถูกทำร้าย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ลงจากรถ เธอต้องการจะทำอะไร มอบเสี่ยวเกอร์ให้ฉันซะ เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับคุณ เป็นไปไม่ได้ เธอกล้าที่จะ หากไม่มีพิธีการจากเบื้องบนฉันจะไม่ยอมรับ ตกลงฉันจะโทรหาเขาทันที สำนักงานชั้นสูง นี่ปล่อยให้เขาไปเถอะ ค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ เสี่ยวเกอร์ ฉันปกป้องเธอไม่ได้ ขอโทษด้วยนะ แย่แล้วล่ะสิ เฮ้อ ทำไมคุณต้องพาผมมาที่นี่ด้วยล่ะ คุณไม่ได้คิดจะฆ่าผมตั้งแต่ทีแรกแล้วนี่ ทำไมต้องทำตัวแปลกๆ ใจเย็นก่อนลูกชาย นี่คือหน่วยรบพิเศษของฉัน ฉันหวังว่านายจะให้ความร่วมมือ ก็ผมก็เป็นแค่พลเมืองธรรมดา ทำไมผมต้องไม่ให้ความร่วมมือด้วยล่ะ ดี เปิดกุญแจมือให้เขาซะ นี่ท่าน มันไม่ใช่ความคิดที่ดี จะกลัวอะไร มันไม่มีใครสามารถทำร้ายฉันได้หรอก นี่คุณลุง คุณกำลังจะทำอะไรกันแน่ นี่ลูกชาย นายเก่งเรื่องศิลปะการต่อสู้ ฉันมีหน้าที่รับผิดชอบต่อความมั่นคงของชาติ ฉันให้ความสนใจกับนายเป็นพิเศษ ฉันไม่ได้ทำอะไรเป็นอันตรายต่อชาตินี่ ฉันรู้ว่านายโดนกลั่นแกล้งน่ะนะ แล้วคุณคิดจะทำอะไรอยู่ ร่วมกับทีมรบพิเศษของเราสิ ฉันจะให้ชีวิตนาย ฉันจะปกป้องนาย แล้วทำไมล่ะ หืม ชิบหาย เออ ก็ได้ ฉันอาสา ฉันอาสา นี่ ฉันจะไม่ทรยศ ฉันจะจงรักภักดีจนไปชั่วชีวิตเลย เยี่ยม ไอ้ลูกชาย เฮ้ๆ หากไม่ยอมรับแล้วก็มีหวังโดนยิงพรุนแน่ ไม่ต้องกังวล ฉันจะพานายไปดูรอบๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจที่มอบภารกิจให้ผมครับ นี่เป็นงานชิ้นแรกของนาย ฉันจะมอบให้นาย และนายจะต้องฝึกอีกด้วย เมื่อเสร็จแล้ว ฉันจะส่งนายออกไปทำงาน ครับผม เอาล่ะ พาเขาไปดูรอบๆสิ เรดชิลด์ของเราเป็นหน่วยรบพิเศษที่รับผิดชอบในการปกป้องความมั่นคงอันสมบูรณ์ ภรรยาคนสำคัญต่อสู้กับสายลับและกำจัดโจรฆาตกรต่างๆ ชุดอินทรี เจ้าหน้าที่สืบสวนลับของเรดชิลด์ทุกคนได้รับการคัดเลือกเป็นอย่างดี นี่คือมังกรเสือที่ซ่อนอยู่ นี่น่ะเหรอมังกร นี่ไอ้หนูแกมีอะไรสงสัยเหรอ ฉันไม่เห็นจะกลัวนายเลยนะ ชื่อของเขาคือ จินจิ คือนักยิงธนูที่แม่นที่สุดของเรา เฮ้ นี่คุณลองไหมล่ะ ก็ได้ การยิงของนายมันไม่ท้าทายน่ะนะ นี่แกคิดว่าแกพิเศษมาแต่ไหน แกไม่สามารถยิงมันได้หรอก นี่เขาเป็นเทพเจ้าหรือไงเนี่ย